เอาอะไรลูก โอ้ยเอาทำไมลูก
มีสี่อันแล้วนะที่บ้าน
โอ้ยอันนี้ก็มีแล้ว มีเยอะแยะแล้วลูกไม่เอาหรอก ไปดูอย่างอื่นไหม แล้วพ่อบอกว่าให้เข้ามาไม่เอาของเล่น พ่อบอกว่าไม่เอาของเล่นนี่กี่บาทดูสิ อุ้ยแพงด้วยอ่ะพ่อไม่มีตังค์หรอกลูกแพง ไปดูอย่างอื่น ไปดูอย่างอื่นไปลูกไป มันแพงค่ะลูกเก็บเก็บตังค์ไว้เรียนหนังสือนี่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 พ่อจะให้ดูราคานี่ลูก นี่ อืมอุ้ย นี่สามร้อยหกสิบเก้าบาทแพงไหมล่ะ
เฌอแตมมีหลาย
แล้วอันนี้ก็มีตั้งหลายอันที่บ้านมีตั้งหลายอันแบบนี้อืมอ่ะไปดูอย่างอื่นดีกว่าไปลูกไป
ไปดูอย่างอื่นไปดู
ไปดูอย่างอื่น
งั้น เดี๋ยว โหที่บ้านมันมีสามสี่อันแล้วอ่ะ
พ่อเห็นเอาไปที่บ้านเฌอแตมก็เอาไปกอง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 ทิ้งไว้ไม่เก็บเล่นแล้วแต่ละอย่าง
แล้วเฌอแตมมีตังค์เหรอเฌอแตมมาวางเนี่ยฮะ แม่จะไม่พาแตมเดินเซเว่นแล้วนะ
เป็นเด็กดีหรือเป็นเด็กดื้อลูกเฌอแตมเป็นเด็กดีหรือเป็นเด็กดื้อ เฌอแตมจะเป็นเด็กดีหรือเป็นเด็กดื้อ
งั้น หยิบแค่อันนี้อันนี้ก่อน แม่ไม่จ่ายตังค์ให้นะอันเนี้ย จ่ายตังค์เองแต่ตังค์ที่ไหนอ่ะ ไม่
เฌอแตมมีตังค์เหรอลูก
สิบสองบาท แม่ไม่ได้จ่ายนะลูกแม่เสร็จแล้วนะคะ ได้ทดลอง ได้อะไรนะคะ อ๋อ เอาทดลองก็ได้ค่ะ ลองอะไรดีคะ สิบห้าบาทมีอะไรบ้าง มีไก่มีชีส เอาชีส
ไม่เอาหรอกลูก นี่เฌอแตมเฌอแตมไปดูอย่างอื่นดีกว่าไหม อันนี้อันนี้เพราะฟังพ่อนะคะ นี่นี่ฟังพ่อนะคะอันข้อแรกนะคะอันเนี้ยแบบเนี้ยเฌอแตมมีที่บ้านหลายอันแล้ว ข้อที่สอง แบบ ข้อที่สองเฌอแตม อันเนี้ยแพงมากเพราะไม่มีตังค์แม่ไม่มีตังค์ซื้อเก็บตังค์ไว้เรียนหนังสือ ถ้าเฌอแตมอยากจะได้ของเล่นพ่ออนุญาตให้ไปดูอย่างอื่นดีกว่านี้อ่ะลองไปดูอย่างอื่นไหม อันนี้มีแล้วมีเยอะแล้วลูก หืม
ไม่ไม่เรามีหลายอันแล้วเฌอแตม
เออ ฮะ
ยังไม่ขายค่ะ
เออพี่เขาไม่ขายด้วย อับฮะ
ขายตอนนี้เสียงเครื่องจะร้องนะคะ
เออขายตอนนี้เครื่องร้อง ฮะ
ขายไม่ได้
เอาอันนี้
ขายได้ตอนเย็นค่ะ
เออ หืม จะเอาอย่างอื่นไหมนี่พ่อคุยกับเฌอแตมดีๆนะคะลูก หืม เข้าใจใช่ไหมหืม นี่จะเป็นเด็กดีหรือเป็นเด็กดื้อฮะ เป็นเด็กดีหรือเป็นเด็กดื้อฮะ หืม
อ๋อนี่เห็นเห็นพี่ใช่ไหมเห็นอยู่ใต้ถ้วยร้อน
หืม
เห็นไหมคะ
โอ้ไม่ต้องเสียใจหรอกลูก <laughs> ของ ของมีเยอะแล้วแล้วข้อที่สำคัญมันแพงมากลูกฮะแล้วพ่อเห็นเฌอแตมเอาไปทีไรเฌอแตมก็เล่นแล้วไม่เก็บ อืมอืม มีพ่อเห็นมีทั้งโดเรมอนมีทั้งอะไรเยอะแยะไปหมด เหมือนกันเลยเหมือนกันทุกอย่างเลย คือมีไม่เหมือนกันตรงที่มันเป็นเอลซ่าเท่านั้นเองอืม อืมมีมีพี่เขาไม่ขายด้วยพี่เขาไม่ขาย <laughs> ฮะ
ถามแล้ว
อืม
เอาอยาก
อ่าไป
พี่เขาไม่ขายไปกินเยล
อ่าไปละไปละไปละ ฮะอ่า อ่าจะ อืม อืม <coughs> ดูดูขนมไหมลูกกินได้ด้วยหืม
เอาเลอีกไหมอ่ะ
เดี๋ยวพ่อจะไม่พาเธอตามแวะเซเว่นอีเลฟเว่นอีกแล้ว เมื่อวานพ่อก็ซื้อของเล่นให้ใช่ไหมเฌอแตมจะต้องมีของเล่นใหม่ทุกวันเลยใช่ไหม
เออแต่มีมินเนี่ยนเนี่ยเมื่อวานก็เพิ่งซื้ออ่ะ
หืม หืม
ไปไปไปมีช็อกโกแลตแล้วมีเยลลี่แล้ว
เออเนี่ยได้ช็อกโกแลต
นั่ง happy บนรถกันดีกว่า
มี
อะไรอ่ะรถตุ๊กตุ๊กเหรอ จะขับรถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านเหรอลูก
บรรทุกถ่านแล้วลูก หืม
มีสีอะไรมั่งอ่ะ
รถขึ้นสะพานขึ้นสะพานกระชักกระตุก
อุ้ยตุ๊กตุ๊กจริงๆด้วยล่ะเฌอแตมมันเขียนว่าตุ๊กตุ๊ก T U K T U K ตุ๊กตุ๊ก เอาปะ นี่เอาตุ๊กตามานั่งได้นะเอาช็อปปี้มานั่งแล้วขับรถพาช็อปปี้ไปเที่ยวได้นะ เอาเปล่า ใช่อ่ะสิ
อืม
มีไหม
เหมือนเลย เหมือนเลยข้างในเป็นขนมติงตอง ของเล่นก็ติงตองขนมก็ติงตอง
เอาไหมขับรถตุ๊กๆไหม
โอเค
อ่ะไปแม่จ่ายให้
อืม
เอาโชกี้ด้วย
ฮะ
ของนี่
ชอบกินอยู่ที่บ้านอยู่ในรถไงก็ชอบกินอยู่ในรถอะชอบกินมาวางแล้วขับรถตุ๊กๆกันไป จะให้ชอบกินคนไหนขึ้นรถอะลูก
โชกี้อะไร หนูเป็นขับรถบุ๊กบุ๊ก
เออ
เดี๋ยวคนนั้น
อ่ะเดี๋ยวเฌอแตมจ่ายเองนะคะ อ่ะถือ
ขับรถบุ๊กบุ๊กไปทุกสายอะไรมานั่งก็ได้นะเอาตาก็ได้
ใช่ ใช่ลูก
เอาดรักมานั่งได้ด้วยเหรอคะลูก
อืมเอาตัวเล็กๆมานั่งได้อืม
เอามินเนี่ยนนั่งได้ไหม
พูดเลยมากนะ
ใช่ตัวใหญ่ขึ้นไม่ได้อ่าน่ะไปจ่ายตังค์พี่เขาไปลูก
อ่าขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไปเลยค่ะ
ขึ้น นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ